กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 มีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ซึ่งเป็นนวัตกรรมขับเคลื่อนโรงเรียนขนาดเล็ก และมีหน้าที่ในการดูแลระบบงานเทคโนโลยีสารสนเทศ การให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เช่น เว็บไซต์หน่วยงาน ระบบ e-Office การประชุมออนไลน์ ระบบคอมพิวเตอร์แม่ข่าย และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย โดยการนำของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ท่านอภิชัย เสนาโยธี และมีท่านรองโอวาท อดทน เป็นรองที่ดูแลรับผิดชอบ มีดร.เทิดชัย บัวผาย ตำแหน่งศึกษานิเทศก์ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่ม และมีเจ้าหน้าที่ ICT 1 คน จากแนวโน้มโรงเรียนในสังกัดที่มีนักเรียนลดลงตามอัตราการเกิดของนักเรียน ทำให้โรงเรียนส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนน้อยกว่า 120 คน จะมีปัญหาเดียวกันคือขาดแคลนครู และคุณครูไม่ตรงวิชาเอก ครูต้องสอนหลายวิชา หรือต้องสอนควบชั้นเรียน ครูย้ายโรงเรียนบ่อย ทำให้มีปัญหาความถนัดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครูมีภาระในการเตรียมสื่อการสอน และมีปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมรูปแบบใหม่ New DLTV ซึ่งมีความยืดหยุ่นมากขึ้น จะเป็นเครื่องมือในการลดภาระของครูในการเตรียมสื่อ ใบงาน ใบกิจกรรม และครูสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมูลนิธิการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้จัดงบประมาณสนับสนุนโครงการ สื่อใบงานใบกิจกรรม และงบซ่อมบำรุง ในปีการศึกษา 2568 การดำเนินการส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของ สพป.ขอนแก่นเขต 2 ใช้นวัตกรรมบันได 6 ขั้นสู่ความสำเร็จ Condition เตรียมพร้อมสู่เป้าหมาย Harmonize สัมพันธ์เครือข่าย Activity ทำได้สร้างสรรค์ Infocus รู้เท่าทันในงาน U Follow up ประสานติดตามผล Openly เปิดเผยสู่สาธารณชน ในขั้นตอนการนิเทศติดตามที่ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ PyDelay 7 Plus เป็นโมเดลด้านการนิเทศติดตามอย่างทั่วถึง มีการสร้างเครือข่ายโรงเรียนขนาดเล็ก DLTV พร้อมทั้งมีการอบรมพัฒนาครูในการออกแบบการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ซึ่งจะเป็นนวัตกรรมหนึ่งในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กเป้าหมายต่อไป ถึงแม้เทคโนโลยีไม่สามารถทดแทนครูได้ แต่เทคโนโลยีจะเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนของครู โรงเรียนขนาดเล็ก DLTV แสดงให้เห็นภาพกิจกรรมของโรงเรียนขนาดเล็กนักเรียนน้อยกว่า 60 คนจะได้รับใบงานใบกิจกรรม DLTV ครบทุกคนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ซึ่งสอดคล้องกับการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม คุณครูประจำวิชาไม่ต้องปริ้นใบงานเอง ภาพสีสันสวยงาม แต่ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด คอยให้คำแนะนำและตรวจการงานอยู่เป็นประจำจึงจะประสบความสำเร็จ
ทีวีตั้งอยู่ในระดับสายตาของลูกๆนักเรียนมองแล้วนะครับ อยู่ในระดับสายตาที่เหมาะสมเสียงชัดเจน ครูต้องเป็นคนคอยดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนการสอนที่อยู่ในระหว่างเรียนนะครับ นักเรียนต้องมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้สื่อ DLTV
ใช้ DLTV ค่ะ เข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบงาน สื่อ PowerPoint แล้วก็จะมีเป็นสื่อบัตรคำต่างๆ
โรงเรียนของเราได้ใช้ DLTV ในการจัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจะการนำสื่อ PowerPoint มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และยังได้รับชุดกิจกรรมวิชาต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดใบงานและสื่อต่างๆ ได้เพิ่มเติมจาก www.dltv.ac.th ค่ะ
การใช้นะคะรูปแบบการสอนแบบ DLTV นะคะซึ่งใช้ระบบของ On Demand นะคะที่โหลดออกมาไว้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอของคุณครูแล้วก็สื่อการเรียนการสอนนะคะ ดิฉันใช้กับแผนการเรียนการสอนในรูปแบบของ Active Learning ซึ่งเวลาที่คุณครูเขาสอนนะคะ ดิฉันก็สามารถ stop หยุดแล้วก็ให้นักเรียนปลายทางของเรานะคะ ปฏิบัติกิจกรรมด้วยตัวเองนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าให้คุณครูสอนอย่างเดียว นักเรียนสามารถที่จะเกิดกระบวนการเรียนรู้ฝึกทำด้วยตัวเองทุกคนนะคะ ให้เกิดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้ค่ะ
ก่อนที่เราจะนำมาให้เด็กใช้ เราก็ต้องศึกษาก่อนค่ะ คุณครูจะต้องศึกษาดูใบงานใบความรู้ก่อนที่จะมาสอนนักเรียนนะคะ พอเราได้ศึกษาแล้ว เราก็จะมา เปิดไปด้วยแล้วก็อธิบายพร้อมกับ ที่สอนไปด้วยนะคะ โดยเด็กแต่ละคนเขาจะมีความสามารถในการเรียน
โรงเรียนขนาดเล็ก มีคุณภาพการศึกษาที่ได้มาตรฐาน มีคุณภาพ เป็นการลดภาระครูในโรงเรียนขนาดเล็กในการเตรียมสื่อใบงานใบกิจกรรม และการเตรียมการเรียนการสอนในรายวิชาที่ครูไม่ถนัดในห้องเรียนไม่ได้มีครูเพียงคนเดียว มีทั้งครูต้นทางและครูปลายทางที่ร่วมกันจัดกิจกรรมนักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูทางไกล Active ผ่านกระบวนการออกแบบและเตรียมสื่อการเรียนการสอนล่วงหน้า นอกจากนั้นสื่อ DLTV และชุดกิจกรรมยังสามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้ทุกที่ทุกเวลา Anytime Anywhere ครูผู้บริหารโรงเรียนในโครงการมีความสุข ผู้ปกครองเข้าใจและมีความพึงพอใจ
สพป.ขอนแก่นเขต 2ปรองดองใส่ใจพัฒนา สร้างคนดีมีวินัยจิตอาสา สืบสานศาสตร์พระราชาให้ยั่งยืน สพป.ขอนแก่นเขต 2